ในการหา sum if แบบมากกว่า 1 เงื่อนไขนะครับ ตั้งแต่ Excel 2007 ขึ้นไปมีฟังก์ชัน sum if แล้วก็เติม s ด้วยนะครับ ใช้ในการหาผลรวมแบบมีเงื่อนไขที่มากกว่า 1 เงื่อนไขขึ้นไปนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ เราต้องการหาผลรวมของแมวสีขาวอย่างนี้นะฮะ แมวสีขาว ถ้าเราใช้ sum if ปกติจะหาไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปใช้ sum if แล้วก็ไปซ้อนเงื่อนไขอื่นๆเข้าไปนะครับ แต่ว่าใน Excel 2007 ตัดปัญหานั้นออกไปนะครับ ก็คือใช้เป็น sum if เติม s นะครับ อย่างนี้นะครับ sum if แล้วก็เติม s นะครับ ช่วงแรกก็คือต้องไปหา sum range ก่อน sum range คือช่วงของผลลัพธ์นั่นเองนะครับ เราก็ไปครอบตรงนี้เลยนะครับ ครอบตรงนี้เลย จะชื่อว่า quantity นะครับ เพราะว่าเราตั้งชื่อช่วงเซลล์ตรงนี้ว่า quantity นั่นเองนะครับ ก็ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ criteria range ก็คือช่วงของเงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขแรกเราเป็น animal นะครับ ก็คือเป็นแมวนั่นเองนะเป็นสัตว์นะ เราก็ต้องไปครอบที่นี่นะครับ ครอบที่ชุดของสัตว์เลี้ยงตรงนี้ animal ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่คอมมาเข้าไป ค่อยไปคลิกที่เงื่อนไขแรกนะครับ ไปคลิกที่เงื่อนไขแรก จากนั้นก็ใส่คอมมาเข้าไป ก็หาช่วงของเงื่อนไขที่2นะครับ เงื่อนไขที่2เราคือสีนะครับ งั้นช่วงของเงื่อนไขที่2ก็ตรงนี้นะครับ เราตั้งชื่อว่า color นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ ก็ไปหาเงื่อนไขที่2นั่นเองนะครับ คลิกที่นี่นะครับ ก็วงเล็บปิดหรือว่าไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาปิดให้เราเอง กด enter ไปนะครับ ลองเปลี่ยนค่าดูนะครับ สมมุติแมวสีขาวเป็นสุนัขมั่งนะสุนัขสีขาว ผลรวมเป็น 100 นะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ สีขาวตรงนี้ก็เป็น 100 นะครับ 80 เป็น 20 ลองเปลี่ยนเป็นสุนัขสีดำนะครับ สุนัขสีดำบอกว่า 50 50 ก็คือสุนัขสีดำก็มีค่านี้นะฮะ ค่านี้ค่าเดียวนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลองกลับมาดูเจ้า cat มั่งนะครับ black cat นะครับ black cat แมวดำนะครับ แมวดำก็จะมีนี่นะครับ 40 40 กับ 60 เป็น 100 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ